ว้าว
นั่น
ว้าว
นั่นอุ้ย
ว้าว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อู้อุ้ยปลาอุ้ยมีหยังมีหยังว้ายปลาซอนปลาไซ
อุ้ยตื่นหมด
โอ้ย
อุ้ย เอาคือเหลือซ้ำนี่4ตัวพอดี
มันออกเบิดหนึ่งดี
บ่แม่นมันค่าอยู่4ตัวแหม
เออ
เหลือจักตัวเหลือพอสี่บ่เนาะ
แต่มันโดดออกเบิดแหม
เอาอุ้ย สวยคืองามเถียงเอาคือเหลือ3โอเหลือ4อยู่
สี่ มันต้องแบบ จวบจับจวบจับเลย
ตัวน้อย
รอดละมุ้ย
เอ้ย
เว้ย ตกใจเหมือด
มาแล้วพี่น้อง บักหน้า ทีมงานจนตกใจ บ่ยอมโดดจักเที่ยดีแล้วมาโดดจังซี่ล่ะ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่สะดุ้งอีกแล้วครับ มาทางซี่เถาพี่เด้ แต่ว่าพากันมาค่ำๆผมย่านไทยบ่โดนอยู่ แต่ว่าเป็นแต่มีป่าอยู่เด้ผมเบิ่งลักษณะแล้วพี่น้อง อุปกรณ์อามานะครับเนาะ ด่างกับ2เส้นเคิงขาสะดุ้ง9ศอกบ่ได้พี่น้อง เบิ่งเด้อสิรุ่นว่าได้สิได้ปลาตะเพียนปลาบักหน้าใหญ่บ่พี่น้อง หุ่นเสียงทีมงานคงคำครับ ครับทีมงาน
ครับ
เตรียมแล้วพี่น้องใส่ อุปกรณ์ก็บ่ใส่หยังเลยทีมงานก็ได้ รองเท้าก็บ่ใส่ ถุงมือก็บ่มานี่ครับ
ตาผิดไปแล้ว
2เส้นครึ่ง9ศอก อ๋อว่าสิหาของนะครับอันแดงๆนะคือแนวใส่เป็นพะแยง นี่ครับว่าสิลงแถวนี้แหละ นี่ก็ไล่ลงมานี่คันได้มองได้ก็มองได้ดีก็จะมองหาพูดพี่น้องปลาว่อนดีดีพูดนะ เอาโอเคแล้วครับพี่น้อง ยอมใส่ซอยทีมงานนะครับ แห้งอยู่
แห้งอยู่เด้อ ถุงใส่
เพิ่นคือบ่มาไล่ปลากันมื้อ คือบ่เห็นเรือไล่ปลาซั่นเดะ สอย สอยน้อย
สองตัว
สอยใหญ่บ่มีติหึ
ถุง
แต่เก่าบ่พลาดปากกาเดะ
จักมุมกล้องเป็นจั่งใดบ่ได้เบิ่งเลย
เอาไปให้แมว
ไปแมวอย่างเดียว
โอ้อู้หลายอยู่ตัวเอ้าดุยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
โอ้ อู้อู้ว้าวอู้ อุ้ย อุ้ย
โอ้ตัวน้อยรอดเบิดเลย เหลือใหญ่สองตัวอุ้ยพี่น้องหมานแท้ อุ้ยโยโยโย ซอยซอยซอย เขาลงไปเองนี่สิเป็นหยังบ่
บ่
ลงไปเองยกบ่ได้เล่นบ่ น้ำแห้งอยู่เด้ว่าซั่นทีมงานว่า
น้ำแห้งน้ำแห้ง บ่ได้ดอก
หืม
หืมหืม
หืม
หืม หืม
เฮ็ดตัวน้อยๆรอดเบิดเลย
รอดเบิดเลยว่ะ
คันได้หลายๆก็แบ่งไปให้นางหนิงกับเฮียนำ คันได้น้อยๆก็ไปให้ยายรองให้แมว วางแผนกันพี่น้อง สเปร์พาร์ทหลายๆ ใช้ปากกา เดี๋ยวปากกาก็มาอีเพียนใหญ่เดี๋ยวเบิ่งเด้อสิทันปลาตะเพียนใหญ่บ่ ยกยากแท้เด้ปลาตะเพียนใหญ่นะ บ่ได้ได้มันง่ายๆเด้อพี่น้อง
ว้าว
นั่น
ว้าวโอ้
นั่นอุ้ย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อู้อุ้ยปลาอุ้ยมีหยังมีหยัง ว้ายปลาซันปลาไซ
อุ้ยตื่นหมด
โอ้ย
อุ้ย เอาคือเหลือซ้ำนี่4ตัวพอดี
มันออกเบิดนั่นดี
บ่แม่นมันค่าอยู่4ตัวแหม
เออ
เหลือจักตัวเหลือพอ 4บ่เนาะ
แต่มันโดดออกเบิดแหม
เอาอุ้ย สวยคืองามแท้ๆเอาคือเหลือ3โอ้เหลือ4อยู่
สี่
เอามัดใส่คออีกขึ้นมาอีกกันนะมันโดดออกเด้น่ะจังซั่น ป๊าดตื่นว่ามันตื่นเรือเพิ่นหรือเปล่าวะ อุ้ยโทรบอกแม่หมีมายกเลยมื้ออื่นน่ะ
ไม่มีมากเลยดอก
แม่นอยู่ดอกค่าพะนี อุ้ยว่างั้นคือหมานแท้ว่างั้น ยกเลยยกเลย หูดใส่คอขึ้นมาอีกแหมทั้งหลังพุ่นแหม
ตัวเดียว
พี่น้องรุ่นกันนะอ้าว
โอ้ยไปแล้วพี่น้อง ไปก่อนเลย
เอานี่เด้นี่เด้ นี่เด้อุ้ยแต่ว่าเหลือตัวน้อยอยู่
นี่ เหลือตัวเดียว
อุ้ย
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 ออกอีก
เอา คือเป็นตะมวนแท้เอา อุ้ยโดดจูดไปพุ่นละตัวหนึ่ง
เออ
อู้นไปขามหัวสะดุ้งไปพุ่น
หอดยามเรือมัน
อุ้ยขันมาไว้ก็หนีเนาะ แต่มาเสียมาไว้เดี๋ยวจังได้ค่าหามันแซงอยู่พี่น้องเลย
<laughs> ก็นี่ละ <laughs> ยกแล้วก็เมื่อเลย ยกแล้วก็เมื่อเลยอุ้ย ออกดอก
ไปอีกแล้ว
ออกดอก ยังบ่
นั่น
ยังตัวหนึ่ง โอ้ ปีของหันมันนั่นหมองอันนี้มันยื่นลงไปจั่งซั้นเนาะมันน้ำมันค่อยกว่านี้ ปีนี้น้ำแรง
คันไปยกหลังเหือนะให้กูได้หลาย
โอ้บ่ได้น้ำแรง บ่ได้น้ำแรง น้ำแรงมาก โอ้หมานบ่เนาะ
เขาไม่ยังล่ะ เขาเห็นอย่างเราอะไร
ลองด่าง
อ๋อ มันต่ำแล้วเหรอวะ
บ่ฮอดยามกู้
คือวางสั่น
ลงไปหามันจะตื้นมันจะเป็นเหือะแล้ว
เหรอ
เพิ่นก็ต้องกู้แต่ลงนี้
เขาเจ้าก็หากินให้กัน ใส่นกเขาจักตัวนี้นกเขา
หึ ส่วนมากมันตัวน้อยเนาะมันรอดเบิด
กันลองได้หมานบ่ครับ พอได้บ่ <laughs> บ่มีหยังเลย ว่ามันป่าตื่นเลือด ป่าตื่นเลือดมั้งแล่นเขาอุ้มเบิดนี่
อืม ปลาตื่นเรือ
แล่นเขาอุ้มเบิดละโอ้
โอ้ โอ้ยออกไปทางพุ่นล่ะ พี่น้อง เหลือจักตัวนี่ เหลือตัวหนึ่ง
เหลือแต่ตัวน้อยๆปลาตัวบักใหญ่เด้พุ่นแหม
บ่ถึงว่าปลาพูนมันอยู่พู้น หูไหลแห้ง
พูนลองไปหันดู แหมลองไปหันดูหน่อย แต่สิลงไปอีกได้จั่งใดลงไปอีกสิตายเท่านั้น
บ่ได้บ่ได้
พู้นเด้ บ่คือแรงโพด
แห้ง มื้อนี้ล่ะได้สุดแล้ว
ยกง่ายเนาะ
ยกง่ายที่สุดแล้ว
แม่นหยังล่ะ
โอ้ตายของ
โอ๊ย คือยกเป็นตาย้านแท้
พี่น้อง
ยกเป็นตาย้านแท้วะ คาหยังฮึ
คาบไม้
ตาย้านแท้ว่าหั้นแหมโอ้เอาขึ้นบ่ได้เลยอะ โอ้ย
คาบไม้
มันคาอยู่ไส โอ๊ยๆๆๆๆเป็นตาย้าน
เขาจะว่ายับลงไปบ่ได้เลยได้แค่ส่ำนี้
ทางล่างมีแต่เหอะเลยแม่นบ่ ยกเบิ่งหั้นว่ามันคาสะดุ้งสิหัก แมวแล้วแล้วโอเคแล้ว อีหนม
ไปนี่มันก็ฮ้อน
<laughs> อีหนม8ตัวเป็นอย่างต่ำเด้อพี่น้องมากินปลาสร้อยน้อย <laughs>
ตาย
พอนั่งกินแล้วแล้วเลียขาเลียแข้งเลียหางไวไว หัวอาหารนี่จะบ่ค่อยกินดอก
กินแต่ปลาดิบ
อีอ้วนนี่สิหัวอาหารนี่ประมาณ มื้อละ8เที่ยแล้วก็ฮากออกมาอีอ้วนโอ้ เบิ่งแมวดีกว่าเบิ่งเจ้าของ
กินแล้วก็ฮากเนาะ อัน
ฮากบ่แม่นฮากธรรมดาเดะฮากเป็นทาง
นางอั่นย้าน อ้วนนางก็
โอ๊ย อุ๊ยบ่แม่นยังอยู่บ่ อู้ยยังตัวน้อยๆ
อู้
อู้ตัวใหญ่คือเอาบ่ได้เลยฮึ ซะมาเสียดายแท้พี่น้อง
อันนางย้านอ้วนนางก็เลยฮาก
โอ้ มืดไวไวเด้อพี่น้องมาค่ำหลาย ไคอยู่เนาะบักอันหนมมันบ่ฮากเนาะ มันบ่ค่อยกินนำล่ะ ห่วงความหล่อย่านผู้สาวบ่มัก
อู้ย
อุ๊ยโอ้บู ยังบ่
มันบ่ฮอดฝูงปลา
เอออีหลีล่ะ ฝูงมันอยู่พู้นพู้นเด้น้ำมันวนอยู่พู้นเด้พู้น
พู้นมันอยู่ มันอยู่พู้นพี่น้อง
น้ำมันติงอยู่พู้น
แต่ว่าก็ไปเลิกบ่ได้ของ
อื่นเราไปขุดมันแต่เช้าบ่ายเรา
ถึงมันจะเข้าบ่มันจะเข้าบ่นี่
เออมีบ่
ขุดมันแต่เช้ายังเห็นหัวเดียวนึงเห็นอันเดียวนึง
เอ้าย่างเข้าไปก็สิมีหั้นแหม
เห็นเขี้ยเดียวนึงมันแซงก็ได้ไปขุดแต่เช้า <laughs> แล้วก็เมีย2 โมง
เอ้าบ่ายก็จั่งสิไปเข้มน้อยเข้มหยัง
เสียงทองก็เป็นจั่งซี้วะ มันแน่นด้วยอะไรมันอัดแน่นด้วย
ธรรมดาปลามันขึ้นมันจุบจับจุบจับแบบนี้ครับ มันต้องแบบ จวบจับจวบจับเลย
ตัวน้อย
รอดละมั้ง
โอ้ย
เว้ย ตกใจหมด
มาแล้วพี่น้อง ออกหน้า ทีมงานจนตกใจ บ่ยอมโดดจักเที่ยดีแล้วมาโดดจั่งซี้ล่ะ จั่งบ่รอด อันนี้เอาไปให้นางหนิงนะให้ยายร่องนี่ ยายร่อง
โอ้ ปลาหน่อยๆ
บ่เฮียเรากินปลาเงิดอยู่เดะเรากินเก่งเก่ง เราใหญ่กินใหญ่กินโอ้บ่เคยเห็นผู้ใดกินปลาเก่งปานนี้ กินปลาเก่งครับ งูมาพี่
ชะโด
อุ้ย
มีแต่ชะโดทั้งนั้นเลย
ชะโดหรือตอง
ชะโด ตองบ่เป็นจั่งซั้น
ที่เข้ามาหลายอยู่เดะนี่เพราะว่ามันแล่นหนีซุมนั้นมานั่นครับ
ชะโด ชะโดมาวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มืดแล้ว เอาละเด้อ สิยกได้จักเที่ยนี่พี่น้องเอ้ย
มืดแล้ว
มืดไวไว พากันมาค่ำก็จั่งซี้ล่ะ
หึ
อิหยังล่ะ ติงเหรอ หือ
หือ
ตื่นนำ อู้ย เกงขี้ กางเกงสิหลุดดาก จ่อยหลายคือใดบุ
หึ
หือ
ยังบ่อุ้ย
หือ หือ
หึ โอ้รอดเบิด
ตัวน้อย ใส่น้อย หลายอยู่เด้บ่หั้น
สวยหน่อย
โดดออกเบิดพี่น้อง เกงสิหลุด
น้ำส่ำนี้เราไปยกหม้องหั้นก็สิได้อยู่เดะ
อยู่ไส
หม้อง สะพานบ้านหนองแก้ง
ท่าเรือ ห้างหนองเก่งหม้องใดมี อ๋อพู้นน่ะ
อืม หึ
นี่ตัวน้อยๆ
มีแต่ตัวน้อยน้อย ข้อยก็บ่ย่าง
<laughs> พี่น้องมืดแล้วเอาอีกบาทหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็สิลาแล้วพี่น้อง ได้พอหีบอยู่ดอก ไปให้แมวไปให้ยาย แมวก็สิแล้วแลงก็ไคอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยแบบ หลวงหลายปานใด มีโพงพางอยู่เที่ยหนึ่งบ่ แต่ว่าเหลืออยู่4ตัว ปลาสร้อยใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
กินบรรยากาศไป พี่น้อง แล้วก็มีแต่ตัวน้อยๆบัดนี้
โอ้พี่น้อง สงสัยเรืออะไรไปเบิดแล้ว ครับพี่น้อง มีให้ตื่นเต้นอยู่บ่กี่ช็อตเองเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวมีคลิปยกสะดุ้งให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวพารุ่นมาสุดท้ายไปนำกัน ว่าสิให้เบิ่งผลงานก็บ่ได้ปานใดพี่น้องได้ประมาณหีบนี่ล่ะเอาไปให้แมวเอาไปให้ยาย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายไปรุ่นมาสุดท้ายนำกันครับ พงพางสนางพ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 งโอ้
โอ้
เหลืออยู่ตัวหนึ่งสองอู้
โอ้ โอ้
อู้
ตัวหนึ่ง
เหลืออยู่เหลืออู้
สองตัวสามตัว
อู้ เริ่มนิ่งแล้วเพราะว่าเรือ เริ่มเศร้ายานเรือแล้ว โอเคพี่น้องเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แต่ว่าหอนมืดก่อนแล้ว 3-4 ตัวอยู่ปลาสอยก็ได้พี่น้อง โอเคนะครับเนาะ พอกันคลิปต่อไปครับมืดแล้วครับพี่น้อง